สวัสดีครับพวกเรา Alaho Aloha มีนี่ด้วยอ่ะสวัสดีครับผมพวกเรา Aloha นะครับวันนี้ก็มีเกมพิเศษมาให้เล่นอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามีสมาชิกใหม่เนาะก็คือ แนะนำตัวหน่อยครับ พอแล้ว
เอเย่นครับผม Aloha ฮะ
ครับวันนี้สมาชิกใหม่ของเราก็ต้องมีรับน้องนิดนึงนะโอ้ย ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขันเมื่อเกมที่แล้วก่อนเกมที่แล้วเป็นไงบ้าง
เจ็บครับเจ็บครับเจ็บครับ
เขาบอกนะครับว่าไอ้ที่เขากระพริบตาครั้งนี้แล้วเขาแกล้งนะให้มันสนุกขึ้นใช่ไหม
ไม่ครับมันร้อนมันแสบตาจริงๆครับผม
หลอนคิดว่าเกมเนี้ยจะรอดไหม
เกมนี้ผมว่าผมได้ครับผม
รู้เหรอว่าเกมอะไร
ผมยังไม่รู้เลย
รอดใช่ไหม
ผมรอดชัวร์ผมเก่ง
โอเคแล้วเป็นไงครั้งที่แล้ว
ร้องไห้พี่ไม่ไหว
อ้าวแล้วบอกไม่ร้องไห้ไง
ล้อเล่นพี่
เดี๋ยวสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นไปฟังกติกาก่อนไป
ก็กติกามีว่าเกมเนี้ยเป็นเกมใบ้วิบากผู้เล่นนะต้องใบ้คำเพื่อให้เพื่อนที่อมน้ำแข็งน่ะตอบคำถามที่กำหนดให้ถูกต้องโดยผู้ใบ้เนี่ยต้องถูกก่อกวนนะโดยทีมตรงข้ามมีเวลา90วินาทีทีมไหนตอบได้มากกว่าทีมนั้นก็เป็นฝ่ายชนะไป
โอเคนะครับก็อย่างที่กติกาพูดไปนะครับก็คือคนที่ใบ้นะครับจะต้องอมบอระเพ็ดนะครับโดยที่ฝ่ายตรงข้ามสามารถก่อกวนได้เนาะส่วนคนที่ทายเนี่ยจะต้องอมน้ำแข็งนะครับเพื่อให้การพูดเนี่ยมันวิบากนิดนึงแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่าบอระเพ็ดผมเนี่ยมันแห้งเกินไปเดี๋ยวผมไปตำมันหน่อยดีกว่า และนี่นะครับคือเราตำมาแล้วผมบอกได้เลยว่าฉ่ำฉ่ำมากเรามาเริ่มแบ่งทีมกันดีกว่าเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะเป็นผู้ชนะเรามีสิทธิ์เลือกคู่โดยที่ไม่ต้องแบบสุ่มเลย
ขอเป็นพีทด้วยกันครับเพราะว่าให้พี่เอ็นเขาได้เจอน้องต่อหน่อย
เฮ้ยปีเตอร์
ปีเตอร์
จำชื่อไม่ได้
โอเคนะครับเราเลือกพีทนะครับโอเคสลับเลยเอาไปโอเคเอิร์ธเวิร์ดนะครับคู่กับเทพพีทนะครับแล้วก็ปีเตอร์คู่กับเอเย่นนะครับผมไปเริ่มเกมกัน
อุ้ยเหี้ย
โอเคครับหลังจากเราแบ่งทีมกันแล้วนะเดี๋ยวทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องเป่าฉุบกันว่าใครจะเริ่มก่อนง่ายๆเลยดีทำไมเนี่ยส่งตัวแทนนะครับเป่าฉุบกัน
ทีมผม
เริ่มก่อนทีมที่เริ่มก่อนเดี๋ยวคุณสองคนต้องตกลงกันว่าใครจะเป็นคนใบ้หรือคนทายใครเป็นคนเริ่มก่อนครับ
ขอเป็นคนใบ้ครับ
คนใบ้ก่อนเรามีแบบเทคนิคหรือหลักการในการใบ้ยังไงบ้างไหม
ผมคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนใช้ภาษากายเก่ง
แล้วเราอ่ะ
ภาษามือพี่ ไม่อยากเล่นพอ
เอาโอเคนะครับเดี๋ยวเริ่มที่คู่แรกเลยไป คู่แรกก็มาถึงแล้วนะครับผมสำหรับหมวดในรอบแรกนะครับวันนี้ก็จะเป็นหมวดของงานบ้านนะครับถ้าพร้อมแล้ว90วินาทีเริ่มครับ เอาครับ
ตากผ้า
ถูกครับ
ปาปูนปาปูน
ไม่ใช่ยังไม่ใช่
ผ่าน
ผ่านโอเค โอเคอ่ะ
ล้างจาน
โอ้โหง่ายจังวะ
โอ้โห
ผ้า
ตากผ้ายังไม่ใช่ตากผ้ายังไม่ใช่
พ่อ
โอเค
บอกว่าผ่าน
ผ่านโอเค ต่อครับ
ถูบ้าน
อยากเกือบถูกเกือบถูก
ไอ้เหี้ยวะ ถูพื้น
ถูกต้องครับ
ผ่านครับ
ผ่าน เหลือเวลาอีก30วิครับ
หลอกน้ำในห้องน้ำ
ถูกต้องครับ
โอ้ยเย็นดัก
10วิครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอพี่
9 8 7 6
อาบน้
อาบน้ำถูกแต่ยังไม่ใช่หมดเวลาครับผม
น้ำแข็งเต็มเลยเหี้ย
โอเคนะครับก็สรุปคะแนนในการแข่งรอบแรกเนาะทีมของเย็นแล้วก็ปีเตอร์นะครับได้ไปทั้งหมด6คำ6คะแนนครับผม มาในคู่ที่2นะครับของคุณเนี่ยจะอยู่ในหมวดกีฬาครับพร้อมนะครับเตรียมอุปกรณ์ครับบอลเพชรครับน้ำแข็งครับ
เยอะเลย
เขียวหน่อย
พันที
ตามมันยิ่งเล็ก
หมวดกีฬานะครับ90วินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ผมแทนมา
อะไร
เอ้ยเอาลูก
ฮะ
เอ้ยเอาลูกเอ้ยเอาลูก
เต้นอาราบิกถูกครับ วิ่งถูกครับผม
เป่าคีล่าสัตว์เป่าคีล่าสัตว์เอ้า
อะไรนะ
ข้อ
ถูกต้อง ผ่าน
ไปจักรยาน
ถูกต้อง
ใบครับใบ
พายเรือห่างเรา
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ครับไปเรือยังไม่ใช่ ผ่าน
ลงน้ำหนัก
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เรือ
ถูกต้องครับ ชกมวยถูกจะมีอีกจะมีอีก ถูกต้องหมดเวลาครับผม
โดนก่อนเลยดอกแรกโดนก่อนเลย
เป็นไงบ้างครับ
ขมอ่ะ
ดูไหลไปดิ
พี่พุ่ง
โอ้ย
อุ้ยเทปนี้
โคตรโอ้ยเที่ยว
ก็รอบที่2จบไปแล้วนะเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะครับทีมงาน7คำ7คะแนนครับผม ไหนๆคุณก็เป็นผู้ชนะในรอบแรกเนาะเดี๋ยวผมให้คุณต่อในรอบ2เลยแต่พวกคุณต้องสลับกันนะ
ได้
โอเคไหมฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับรอบที่2ไปรอบที่2นะครับเราจะมาในหมวดของสัตว์บกสัตว์น้ำไม่รู้นะแต่เป็นสัตว์คุณลงน้ำแข็งเยอะอีกเยอะอีกใหญ่ใหญ่เข้าไปอีกใหญ่เข้าไปอีก อีก พอโอเค90วินาทีนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
เคลียร์ด้วย
ตัวแรกครับตัวแรกพีทตัวแรกเร็ว
อย่าเพิ่ง
จับเวลาแล้ว
อ๋อ
ไป
และถูกครับ
ข้าว
ข้ามมาโอเค
ช้าง
ยังไม่ใช่ครับ
ฮิปโป
ยังไม่ใช่ฮิปโปยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ปลา
ปลามีคำว่าปลามีคำว่าปลา
ปลาลุนปลาลุน
ไม่ใช่ไม่ใช่มีคำว่าปลา
ปลาปลาลาว
ปลาดาวถูกต้องปลาดาวถูกต้อง ไม่ใช่กบไม่ใช่กบ
เรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่หาเหรอ
ไม่ใช่
เหรอ
ข้ามข้าม
โอ้ย
30 วินาที30 วินาที อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะข้ามข้ามอ่ะ
ร้องไห้
ไม่ใช่หมดสัตว์หมดสัตว์
อากุ้งลุง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อากุ้งลุงผม เรื่องอ่ะ
ข้ามไหมข้ามไหม10 วินาที
อ๋อควาย
โอ้ย10ทำไมเกี่ยว ผ่านไหมผ่านไหมหมดเวลาครับผม ผิดผิด
พี่ โลมาพี่ใบไงวะ
ไปยังไงลงมา
นี่ไงก็โลมาก็นี่ว่าอยู่แล้วก็ดก อ่ะถ้าวานพี่ใบไง
มันก็ยากอ่ะวาเหรอ เพื่อทำอะไรพี่ กูจมแข็งไหมวะเนี่ย
หมีแพนด้ามึงใบยังไง
พี่เนี่ยตาเนี่ยตาพี่แบบตาปุ๊บผมชี้หัวมันดำมันสีผมมันดำพี่ใบ
ล้ำจัดไอ้เหี้ย
ล้ำ
ผมพูดตอบผมเลยดิ
เออแล้วพี่ใบยังไงพี่สากัดการกัดเลยเหมือนไผ่
โอ้มันไม่ใช่ไผ่กันก็งงอย่างนี้
เดี๋ยวเราสรุปคะแนนนะครับผมก็ทีมนี้รอบที่ 2 ได้มาทั้งหมด 2 คำ2 คะแนนครับผมเดี๋ยวเราไปทีมต่อไปเลยดีกว่าไป
เป็นไงบ้างเมื่อกี้เพื่อน
ผิดหวังครับพูดเลยว่าผิดหวังกับพีทมากพีทใบอะไรไม่รู้อ่ะ มีแพนด้า
2 คะแนนแล้วจะสู้ทีมแล้วได้ไหมเนี่ย
โอ้ผมมั่นใจครับว่ามันเป็นเกมที่ยากถ้าตอบได้มากกว่า2นี่ผมใช่พีทเคี้ยวบอลเพชรโชว์เลยถ้าเขาตอบได้มากกว่า2เคี้ยวบอลเพชรโชว์เลยวะ
ได้ดิครับ
เออ
แล้วถ้าคุณทำไม่ได้ครับ
ผมกิน เอาเด้
โอเคนะครับก็มาในรอบที่ 2 ของทีมปีเตอร์แล้วก็ทีมเอเย่นนะครับผมหมวดในรอบนี้นะครับเมื่อกี้มีพานกันไว้เรา record ไว้เนาะก็คือถ้าได้มากกว่า 2 ทีมนี้ต้องเป็นคนกินบอระเพ็ดนะครับแต่ถ้าได้น้อยกว่า 2 พวกคุณต้องกินนะหมวดในรอบนี้ครับคือหมวดการละเล่นพื้นบ้านอมน้ำแข็งเลยอมบอระเพ็ด เฮ้ยโอ้โหต่อ
เขียวเลย
อมเลยอมเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
เออพอนี่พออมไว้อมไว้
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยว
เดี๋ยวผมอุ้ยเขียวว่ะเขียวว่ะโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับผม
ตีบาตีว่า
ถูกต้องครับปิตาตีบ่อ1 คะแนนแล้ว
ครับว่าว
ถูกต้องครับ2 คะแนนเรียบร้อย อะไรอะไร อะไร
ว่าวว่าว
ยังไม่ใช่
มันโบ
ไม่ใช่
ข้างกล้วยอยู่มาข้างกล้วย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องมากันกล้วย โอ้โห
หมดแล้ว
ถูกต้องครับผมถูกต้องหมดแล้ว
เอาเลย
ตรงตรงถูกต้องตรงก็ดูอยู่พวกแถวหน่อยเฮีย
ข้าขาหลง
ถูกต้องกระต่ายขาเดียวถูกต้อง 30 วิ30 วิสุดท้าย ไป
มาเต็ม
อะไรนะ
มาเต็มมาเต็ม
ถูกต้องมาเก็บถูกต้อง15 วิ 1 10 วิครับ
เขาบอกเพื่อเขาบอกยัง
ถูกต้องโดนยาถูกต้องหมดเวลาครับผม
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่ หนาวอ่ะ โอเคนะครับสำหรับรอบที่2ของทีมปีเตอร์นะครับแล้วก็ทีมเอเย่นนะครับได้ไปทั้งหมด8คำนะครับ8คะแนน
ไอ้ ปิดรายการเลย
เดี๋ยว
วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ
ยังก่อนที่เราจะสรุปผลคะแนนอย่างจริงจังเมื่อกี้พวกคุณพนันอะไรกันไว้ครับ
แพ้เหรอ
ใช่
แพ้รอดครับ
ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคนะครับเมื่อกี้เขาคุยกันไว้ว่าถ้าเขาตอบได้เกิน2 ฝั่งนี้กินบอระเพ็ดซึ่งเขาตอบได้ทั้งหมด8คะแนนทำตามสัญญาด้วยครับ
ใช่ ผมได้ 9นะ
ผมได้9 อ่ะ
สอง
ผมได้9 เอาสองอันมารวมกัน
แต่ 2เกมรวมกัน
2เกมลงกันได้14
ขอแค่แบบว่ากัดซอยเคี้ยวจนให้มันหมดอ่ะให้มันหมดนี้พอสองคน
ตัด
สองคนช่วยกันแท่งนี้
ช่วยกัน
เอาอีกครึ่งได้ปะ
แตกแตกแตกเละ
เชี่ย
เคี้ยวเคี้ยวนะเคี้ยวนะ
ไอ้เหี้ยไม่น่าท้ากันเลย ไม่เป็นไรผมสู้ครับ ต้องมีการเอาคืนกันแน่ในคลิปต่อไปนะ
ฝากไว้ก่อนคลิปหน้าเจอกันเอาจริงนะ
เราจะมาสรุปผลคะแนนนะครับระหว่างทั้ง2ทีมนะครับในรอบแรกทีมของเทพพีทแล้วก็เอิร์ธเวิร์ดนะครับได้ไปทั้งหมด9คำ9คะแนนรวม2รอบนะครับผมส่วนทีมของปีเตอร์แล้วก็ทีมของเอเย่นนะครับได้ไปทั้งหมด14คำ14คะแนนครับผมเพราะฉะนั้นผู้ชนะก็คือทีมของเอเย่นมึงทำท่าดีใจหน่อยเด็กอุ้ยเหี้ยนี่สัตว์นี่เหี้ยโอเคนะครับผมก็ทีมผู้ชนะนะครับรางวัลของผู้ชนะนี่ผมมีให้แบบแจ่มๆเลยคุณจะได้สิทธิพิเศษหรือ gift voucher เนี่ยไปกินนมสดร้านเจ๊จอยเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วกัน กินฟรีครับคนละ1แก้วหวานๆให้ไปล้างลิ้นกันแบบสบายๆเลยโอเคนะครับก็จบกันไปสำหรับเกมใบ้วิบากของพวกเรานะครับผมถ้า ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมเพื่อพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวบอกให้เนี่ยผมบอกให้ที่ผมอ้วกกันอ่ะไม่ใช่บอลเพชรหรอกนะ เนี่ยน้ำแข็งมั่ง
แข็งแม่งเหม็น
น้ำแข็งมั่งเหม็นจัดเลย
ร้านไหนพี่ กายโลกรู้ร้านไหน
ร้านอยู่ข้างเซเว่นตรงซอยศูนย์มันฉางครับ
สีวัดเหรอ
เฮ้ยคุณบอกชื่อเขาได้ไงอ่ะโดนงี้โดนเลยเนี่ยนี่ก็โอ้โหเราจับเลยเนี่ยแอบอ้างชื่อร้านเขาอ่ะ
โอ้
ปั่นแล้วว่าเย็นพี่
ได้หมด
ได้หมดเลยเหรอ
สั่งแพงสุดในร้านได้เลย
เนี่ยเอพิต้าปั่น ฟรีครับของฟรี ไม่ต้องพูดเยอะยังไงก็รู้ว่าชนะของจริงอยู่แล้วครับผม
เปล่า
สวัสดีครับสั่งแล้วครับผมนี่ครับ
ทีนี้มันไม่ได้ชื่อปีเตอร์หรอก
นมสดเย็นครับ อร่อยครับร้านนี้
จริงๆผมชอบใช้ตังค์ครับผมเลยไม่อยากชนะจริงๆอ่ะจริงๆอะเกมนะผมชนะได้แบบไม่ยากกันนะจริงๆอ่ะพูดเลยว่าแกล้งโง่แกล้งโง่
แกล้งโง่พี่ผมมีตังค์
แกล้งโง่ดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดู EP หน้า
ปีหน้าเดี๋ยวดูครับว่าใครชนะ
แน่นอน
มันต้อง
เดือดแน่นอน